หวังเย่า ตอนที่สามร้อยสามสิบหกฟักไม่ได้ ด้วยความบังเอิญเขาจึงรอดจากสัตว์อสูรทั้งสามและกองทัพสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนมาได้ แต่เขาก็บาดเจ็บหนักเช่นกันสุดท้ายเขากับคนที่เหลือในมิตินั้นถึงรอดออกมาได้ ตอนนั้นเฉินเหล่าก็แสดงสีหน้าเคร่งเครียดออกมา ทุกคนต่างก็พากันเงียบและคิดตามคำพูดของเฉินเหล่า คนที่ชั้นสองและชั้นสามต่างพากันมองไปที่ไข่บนเวทีอย่างไม่กระพริบตา หลังจากที่ได้ฟังคำอธิบายของเฉินเหล่าแล้ว สุดท้ายพวกเขาก็สนใจไข่นี่อย่างมาก นี่ไม่ต้องรู้ถึงเหตุผลที่ว่าทำไมสัตว์อสูรเหล่านั้นถึงได้ให้ความสำคัญกับไข่นี่ แค่ฉากในภาพก็ทำให้พวกเขาสนใจได้แล้ว ยังไงซะพวกเขาก็ไม่เคยเห็นไข่ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้มาก่อน การที่ทำให้มิติบิดเบี้ยวได้นั้นยิ่งทำให้ทุกคนตะลึง แม้จะไม่รู้ระดับของไข่นี่แต่ความสามารถของมันจะต้องเกี่ยวข้องกับมิติเป็นแน่ เห็นได้จากมิติที่บิดเบี้ยวในภาพเมื่อสักครู่นี้ ดังนั้นทุกคนจึงสนใจไข่นี่ขึ้นมา แต่พวกเขาจะประมูลมันมาหรือไม่นั้นไม่อาจจะรู้ได้ น่ากลัวจริงๆ ฉันชื่นชมคนของหอสมบัติสวรรค์ที่กล้าหาญและไม่ลังเล แม้ว่าจะเผชิญหน้ากับอันตรายแต่พวกเขาก็ยังรอดมาได้ เขาต้องแข็งแกร่งแน่ๆ เขาสมควรได้รับคำยกย่องจากเรา แต่การทำให้สัตว์อสูรระดับศักดิ์สิทธิ์โกรธ หากไม่ใช่เพราะมีความแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว ถ้าสัตว์อสูรทั้งสามร่วมมือกัน งั้นเขาก็อาจจะรอดจากมิตินั้นมาไม่ได้ แค่คิดก็น่าทึ่งแล้ว จุลภาค ผู้คนได้สติกลับมาแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เจอกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แต่แค่คิดก็ทำให้พวกเขาขนลุกได้แล้ว นี่ไม่ต้องนับคนที่เจอมันกับตัวเลย พวกเขาคงไม่กล้าแบบคนของหอสมบัติสวรรค์ เฉินเหล่าที่อยู่บนเวทีได้พูดขึ้นต่อ ครั้งนี้หอสมบัติสวรรค์ได้หาผู้ดูแลระดับสูงจำนวนมากและใช้วิธีการมากมายในการตรวจสอบ แต่ก็ไม่อาจจะวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับไข่นี่ได้เลย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงได้บอกว่าไม่รู้ระดับของไข่นี่ เฉินเหล่าเงียบไปชั่วครู่และมองไปที่ชั้นสองและสาม ไข่นี่แม้แต่ผู้ดูแลระดับสูงก็ไม่อาจจะหาวิธีในการฟักมันได้ ไม่ว่าจะทดลองยังไงก็ไร้ประโยชน์ กว่าหนึ่งเดือนมานี้เราได้หาผู้ดูแลมากมายและใช้ทุกวิธีแต่ก็แทบไม่ได้ผล คำพูดของเฉินเหล่าทำให้ทุกคนอึ้ง ไม่คิดเลยว่าแม้แต่หอสมบัติสวรรค์และผู้ดูแลระดับสูงก็ไม่อาจจะฟักไข่นี่ออกมาได้ หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับพลังของสัตว์อสูรในภาพกัน อัญประกาศคู่ ในเมื่อหอสมบัติสวรรค์และผู้ดูแลระดับสูงไม่อาจจะทำได้ งั้นฉันบอกได้เลยว่าคงไม่มีใครในโลกนี้ฟักไข่นี่ออกมาได้สำเร็จ อัญประกาศคู่ ใช่ถ้าเป็นแบบนั้นกองกำลังใหญ่จะคิดประมูลมันมาอีกหรือ อัญประกาศคู่ แต่คงต้องหมดเงินเยอะไปกับไข่นี่ แต่โอกาสที่จะฟักมันออกมาได้นั้นกลับน้อยนิดจนน่าสงสาร ฉันไม่คิดว่าจะมีคนเต็มใจทำแบบนั้นแน่ แม้ว่าจะลองเสี่ยงก็ตาม ในเมื่อหอสมบัติสวรรค์เอาของแบบนี้มาประมูลเดาว่ามันคงมีคนประมูลแน่อย่าลืมสิว่ามีคนมากมายในโลกนี้มันต้องมีสักคนที่ทำได้แน่ ตอนนี้รอดูก่อนนะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ ใช่ใช่เราได้แต่ต้องรอลุ้นพวกคนที่ชั้นสองและสามต้องคิดอะไรกันอยู่แน่บางทีที่พวกเขาคิดอาจจะไม่เหมือนกับที่พวกเราคิด จุลภาคแม้แต่ผู้ดูแลระดับสูงก็ไม่อาจจะทำได้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องทบทวนกันอีกรอบ ฉันจะเรียกผู้อาวุโสมาฉันไม่รู้ว่าเขาจะฟักมันออกมาได้หรือเปล่า จุลภาคบนชั้นสองนั้นทุกคนต่างก็พากันพูดคุยในเรื่องนี้ ชัดแล้วว่าเมื่อได้ยินที่เฉินเหล่าพูดมาพวกเขาก็ต้องคิดทบทวนกันอย่างหนัก และคิดลังเลว่าควรประมูลมันดีหรือไม่ฉียนเจิงเฉียนบนชั้นสามคิ้วขมวดและพูดขึ้นมาโอกาสในการฟักมันต่ำจริงๆหรือ อัญญประกาศคู่ตราบใดที่รู้สายพันธุ์ของมันแม้ว่าโอกาสฟักจะต่ำแต่ฉันก็จะประมูลมันไปไพ่วอหอล้างพูดขึ้น ก็นั่นแหละคือส่วนที่น่าโมโหที่สุดฮวงเทียนเจยนถอนหายใจออกมา ฉันไม่รู้ว่าควรจะเข้าหลัวมาดีหรือไม่จากในภาพมันมีสัตว์อสูรระดับศักดิ์สิทธิ์ถึงสามตัวคอยดูแลไข่นี่ต้องโดดเด่นแน่ๆจางจื้อเฉียงพูดขึ้น ฉันไม่รู้ว่าเจ้าเมืองคิดยังไง ฉียนเจิงเฉียนหันไปถามฟางฉิงหัว ฟางฉิงหัวส่ายหน้าและพูดขึ้นฉันบอกได้ว่าถึงจะไม่รู้ระดับของไข่นี่แต่เงาที่เราเห็นนั้นคงเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ในตัวมันแน่ งั้นหรือฉียนเจิงเฉียนและคนอื่นๆได้ยินแบบนั้นก็พากันคิดทบทวน ทั้งห้าคนตอนนี้ยืนอยู่ตรงข้างหน้าต่างห้องตัวเองและพูดคุยกัน ฟางอี้ที่ยืนอยู่ข้างๆฟางฉิงหัวมองไปที่ไข่นั่นด้วยสีหน้าตึงเครียดเพราะตอนนี้นกกระจอกเพลิงดำของเธอนั้นมีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไป ฟางอี้ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมีปฏิกิริยาที่แปลกไปแต่เพราะด้วยเธอทำสัญญากับมันจึงทำให้เธอรับรู้ได้ว่ามันรู้สึกไม่ดีอย่างบอกไม่ถูก เธออยากเรียกนกกระจอกเพลิงดำออกมาแต่หลังจากที่คิดทบทวนดูแล้วเธอก็ต้องโยนความคิดนี้ทิ้งไป ตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ดไข่อสูรมิติหวังเย่าบนชั้นสองไม่เหมือนกับคนอื่นๆเขากลับแสดงท่าทีดีใจออกมาดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ไข่บนเวที ในสายตาคนอื่นแล้วมันอาจจะเป็นไข่ที่ดูลึกลับแต่ในสายตาของหวังเย่าที่มีระบบเทพอสูรอยู่กับตัวแล้วข้อมูลทั้งหมดได้ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าเขา ระดับหรือข้อมูลอื่นๆได้บอกออกมาทั้งหมดอาจจะกล่าวได้ว่าในห้องโถงแห่งนี้คนที่รู้จักไข่นี่ดีที่สุดก็คือหวังเย่า พวกตระกูลชั้นนำสมาคมและสำนักต่างๆล้วนแต่ด้อยกว่าเขาทั้งหมด การรู้ข้อมูลทำให้ได้เปรียบคนอื่นๆนอกจากนี้การมีระบบอยู่ด้วยก็ทำให้เขาสามารถฟักมันออกมาได้ เมื่อมองดูข้อมูลของไข่นั้นหวังเย่าก็สับสนขึ้นมา ทันทีที่ไข่ปรากฏขึ้นมาบนเวทีหวังเย่าก็ใช้ระบบตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานของมันทันที ชื่อ อสูรมิติยังไม่ฟัก เลเวล ยังไม่มี ระดับ ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง ความสามารถพื้นฐานหลังฟักมีสาม skill หนึ่งเดียวกับมิติ ตัดมิติ เคลื่อนย้ายมิติ หนึ่งเดียวกับมิติสามารถหลอมรวมตัวเองกับมิติได้ มองข้ามการโจมตีทุกประเภท นอกจากการโจมตีที่ทำลายมิติได้และความแข็งแกร่งที่ต่างกันเกินไป ตัดมิติตัดมิติออกเป็นชิ้นๆราวกับใบมีดมิติหาก skill level สูงสุดสามารถตัดทุกอย่างได้ เคลื่อนย้ายมิติมันสามารถเดินทางผ่านมิติได้แต่ในช่วงเวลเวลต้นๆนั้นอาจจะไม่ไกลมากเลเวลสูงสุดสามารถเดินทางได้หลายพันไมล์ ดอกจัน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  เมื่อเห็น skill เหล่านั้นหวังเย่าก็ตาเป็นประกายขึ้นมาทันที skill เหล่านี้คือสิ่งที่เขาต้องการ อสูรมิตินี้เป็นสัตว์อสูรที่โดดเด่น แค่ระดับของมันก็อยู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงแล้ว สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม้แต่กิเลนไฟก็ยังไม่มีระดับที่สูงขนาดนี้ บางทีในอนาคตมันอาจจะขึ้นไปเหนือกว่าระดับศักดิ์สิทธิ์อย่างระดับเทพก็ได้ สำหรับว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหนนั้น หวังเย่าไม่อาจจะจินตนาการออก ดังนั้นหวังเย่าจึงอยากได้ไข่นี่อย่างมาก สำหรับว่าจะฟักมันออกมาสำเร็จหรือไม่นั้น ตราบใดที่หวังเย่ามีเงินมากพองั้นเขาก็สามารถทำได้ น้ำยาวิวัฒนาการพันขวดและน้ำยาพลังอีกพันขวดรวมถึงผลเลือด ผลจิตวิญญาณและผลมังกรรวมถึงทรัพยากรอื่นๆ ผลเลือดนั้นหวังเย่าได้มาจำนวนมาก เขาไม่จำเป็นต้องกังวลว่ามันจะหมด นอกจากนี้เขายังมีเงินที่จะหาซื้อของอื่นๆได้อีก ปัญหาหลักคือหวังเย่าต้องใช้เลือดตัวเองในการฟักมันเป็นระยะเวลาสามวันเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญในตอนนี้คือต้องคว้ามันมา คิดเรื่องอื่นในตอนนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ หวังเย่าส่ายหน้ากดความตื่นเต้นในใจก่อนจะมองไปที่เวที จากนั้นเฉินเหล่าก็ได้พูดขึ้นต่อ ฉันจะทำการประมูลไข่นี่หวังว่าจะมีคนหาทางฟักมันได้สำเร็จ ต้องบอกก่อนนะว่าหากคนที่ได้มันไปสามารถฟักมันออกมาได้ หอสมบัติสวรรค์จะคืนเงินทั้งหมด เราจะไม่มีทางผิดคำพูด อัญประกาศคู่ ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็พากันอึ้ง อะไรนะ หอสมบัติสวรรค์คิดจะทำแบบนี้จริงๆหรือ อัญประกาศคู่ ฟักมันออกมาได้สำเร็จจะคืนเงินทั้งหมด หอสมบัติสวรรค์เอาจริงหรือไง อัญประกาศคู่ ไข่นี่ฟักออกมาได้ยากแค่ไหนถึงกับทำให้หอสมบัติสวรรค์รับปากแบบนี้ ฉันคิดว่าคนที่ฟักมันได้สำเร็จคงไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักนิดเพื่อจะได้ไข่นี่มา นายพูดแบบที่ฉันคิดพอดีเลยฉันเข้าประมูลด้วยดีไหม ถ้าฉันฟักมันออกมาได้สำเร็จล่ะ อัญประกาศคู่ พี่ชายนายไม่เห็นเรื่องไงว่าผู้ดูแลที่หอสมบัติสวรรค์หามาก็ยังฟักมันออกมาไม่ได้ นายที่เป็นผู้ดูแลขั้นหนึ่งคิดว่าจะทำได้หรือไง อัญประกาศคู่ ถึงจะวาดฝันไว้สวยแค่ไหนแต่ความจริงน่าโหดร้าย นายไม่ต้องเศร้าไปหรอก ฉัน ฉันแค่พูดเฉยๆ จุลภาค เมื่อได้ยินคำพูดของเฉินเหล่าทุกคนก็แสดงสีหน้าอึ้งออกมาและฮือฮาไม่หยุด คนบนชั้นสองและชั้นสามพากันตะลึงกับสิ่งที่ได้ยิน ดูเหมือนนะว่าหอสมบัติสวรรค์จะตัดสินใจมาดีแล้ว ฉันเดาว่าไข่นี่นะไม่ได้ฟักออกมาง่ายๆไม่งั้นแล้วหอสมบัติสวรรค์คงไม่ตกลงแบบนี้ ฟางฉิงหัวพูดขึ้น ในความเห็นของฉันแล้วหัวหน้าหอสมบัติสวรรค์นี่น่าสนใจจริงใจจริงยังไงซะพวกเขาคงไม่เชื่อว่าจะมีคนฟักมันออกมาได้สำเร็จ พวกเขาได้เรียกผู้ดูแลระดับสูงเป็นจำนวนมากมา แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จ ฉียนเจิงเฉียนในอีกห้องได้พูดขึ้นมา ด้วยคำพูดของเขานั้นทั้งฮวงเทียนเจยน จางจื้อเฉียงและไปไพวอหอล้างค่อนข้างจะเห็นด้วย พวกเขาเองก็คิดเหมือนกับฉียนเจิงเฉียน หากมีใครในโลกฟักมันออกมาได้สำเร็จ งั้นเขาก็คงเหนือกว่าผู้ดูแลทั้งหมด ฟางฉิงหัวพูดขึ้นมา บอกได้ว่าในหัวของฉียนเจิงเฉียนมีเด็กคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา ไม่น่าจะเป็นไปได้ ฉียนเจิงเฉียนพึมพำออกมาและมองลงไปที่ชั้นสอง ที่เขาไม่รู้เลยก็คือคนในห้องนั้นกำลังตื่นเต้นอยู่ เมื่อได้ยินคำพูดของเฉินเหล่าหวังเย่าที่กำลังกังวลว่าจะไม่มีเงินสู้กับคนอื่นๆก็ไม่คิดเลยว่าหอสมบัติสวรรค์จะประกาศออกมาแบบนี้ หวังเย่าต้องขอบคุณตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องกังวลว่าราคามันจะสูงแค่ไหน ยังไงเขาก็ต้องเอามันมาให้ได้ เขาจะได้ไข่อสูรระดับศักดิ์สิทธิ์โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่นิดเดียว